ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ขอให้ธรรมะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสว่างณกลางดวงใจของพวกเราทุกๆคน วันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมในชีวิตของเราไม่มีราชรถมาเกย หรือว่าเราไม่เจอความโชคดี มีสิ่งดีๆมาเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องบอกว่า ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีเราก็ต้องสั่งสมสิ่งที่ดีมาก่อน เรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อในอดีต ก็มีชายคนหนึ่ง ซึ่งก็เรียกว่าพอมีฐานะระดับหนึ่ง วันหนึ่งก็เดินทาง กลับบ้าน ระหว่างทางก็เห็นพระภิกษุ กำลังเย็บจีวรอยู่ แล้วอยู่ๆท่านก็หยุดไป ชายหนุ่มคนนี้ก็ไม่รู้ว่าพระองค์นี้เป็นใคร แต่พอเห็นแล้วก็เข้าไปกล่าวเรียนถามว่า พระคุณเจ้าพระเจ้าข้า ทำไมเนี่ยถึงได้ไม่เย็บต่อละขอรับ พระท่านก็บอกว่าผ้าไม่พออุบาสก เขาก็เลยตัดสินใจนำผ้าที่เขามีติดตัวมาเนี่ยไปกราบถวายแด่พระรูปนั้น พระรูปนั้นเมื่อได้รับผ้าไปแล้วก็กระทำการอนุโมทนาแก่ชายหนุ่มรูปนั้น ปรากฏว่าพระรูปนั้นเป็นพระไม่ธรรมดา เพราะว่าท่านเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยบารมีของท่าน บุญที่เกิดขึ้นกับชายคนนั้นจึงมีผลเป็นอันมาก ละจากอัตภาพนั้นแล้วด้วยความปลื้มที่ได้เคยสั่งสมบุญมาในการที่ได้พบพระเรียกว่าผู้มีความบริสุทธิ์เป็นถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ก็ได้มีความสุขบังเกิดขึ้น ละจากอัตภาพที่สองมาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาบังเกิดอยู่ในครอบครัวของเศรษฐีครอบครัวหนึ่ง พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น แม่เอาผ้าอะไรมาให้เอาอะไรมาให้ ก็มักจะบอกกับแม่เสมอว่า แม่ ผ้านี่มันเนื้อหยาบจังเลย ทำไมผ้านี้มันรู้สึกใส่แล้วมันไม่สบายตัวจังเลย นะด้วยความที่เป็นคนที่ได้รับความเพลิดเพลินมาตลอดชีวิต หรือว่าเกิดมาก็นำความเพลิดเพลินมาให้สู่กับครอบครัว เพราะบุญที่เคยทำมาก็เลยได้ชื่อว่านันทกุมาร นันทกุมารนี้ก็บอกกับแม่อย่างนี้ แม่ก็ให้คนไปหาผ้าดีที่สุดที่มีอยู่ในครอบครัว ที่มีอยู่ในบรรดา เรียกว่าพอเป็นเศรษฐีเนี่ยเขาก็จะมีบรรดาบริวาร ซึ่งเป็นบ้านที่คอยส่งสวย หรือว่าทำธุรกิจในแคว้นต่างๆที่ต่างๆ ก็นำผ้าดีที่สุดของตนเองเนี่ย มาให้แล้ว ก็ยังมีผ้าที่ไม่ถูกใจอีก แม่ก็เลยประชดประชันบอกกับลูกไปว่า นันทกุมารเอ้ยลูกเอ้ย ถ้าลูกอยากได้ผ้าดีกว่านี้แล้วก็ต้องเป็นผ้าของพระราชาแล้วล่ะ ก็พูดประชดประชันไปไม่ได้คิดอะไรบ้าง นันทกุมารเมื่อได้ผ้ามาก็รู้สึกไม่ถูกใจเท่าไหร่ แม้ไม่ถูกใจแต่ก็ไปเที่ยวเล่น วันนั้นก็มีโอกาสไปเที่ยวเล่น กับหมู่เพื่อนฝูงแล้วก็แยกตัวเองกลับไปนอนพัก อยู่ในพระราชอุทยาน ซึ่งไม่ไกลจาก พระนครมากนัก ก็เห็นหินก้อนหนึ่งตั้งอยู่ที่กลางป่า รู้สึกว่าแดดกำลังมาอากาศกำลังสบาย ก็เลยเอาผ้าเนี่ยคลุมตัวเอาไว้คลุมศีรษะปิดหน้าปิดตา นอนเล่นนอนพักอยู่ที่หินก้อนใหญ่นั้น เผอิญว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่7ของการสวรรคตของพระราชาพระเจ้าแผ่นดินที่ครองแผ่นดินแห่งนี้มา บรรดามาตย์ราชบริพารก็เห็นว่า7 วันมาแล้วเนี่ยพระราชาก็ไม่มีพระราชบุตร หรือว่าไม่มีพระราชโอรสเลย มีแต่พระราชธิดาเท่านั้น จะให้พระราชธิดาเนี่ยสืบทอดราชสมบัติราชบัลลังก์ก็ไม่ใช่วิสัยของการเป็นกษัตริย์หรือธรรมเนียมของกษัตริย์ในยุคสมัยนั้น ผู้ปกครองต้องเป็นบุรุษเท่านั้นที่จะเลือกได้ ก็เลยปรึกษาหารือกันว่างั้นเราจะทำการเสี่ยงบุษยรถ โดยการไปนำม้าเอามา จากในพระลานหลวงเนี่ยเรียบร้อยมาก็ประดับตกแต่ง เทียมม้า ด้วยอาชาที่ยอดเยี่ยมที่สุดเตรียมรถที่มีเครื่องดนตรีมีอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างอลังการประดับไว้บนรถแล้วก็ให้รถเนี่ย วิ่งไปทั่วทางพระนคร เพื่อจะไปหาผู้มีบุญแล้วก็ทำการตั้งจิตอธิษฐานว่าใครเป็นผู้มีบุญพอที่จะมาเป็นพระราชาปกครองเมืองนี้ได้ ก็ขอให้ม้านี้เนี่ยจงไปหยุดณเบื้องหน้าบุรุษคนนั้นด้วยเถิด ก็ปรึกษากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมปล่อยบุษยรถ ม้าทั้งหลายก็วิ่งออกไปเลยทันที คนที่ดูแลขบวนก็พยายามที่จะให้ม้าเนี่ยวิ่งรอบพระนคร ออกจากประตูทางด้านทิศตะวันออก ม้าก็วิ่งไปผ่านไปด้านทิศใต้ทิศตะวันตกไปทางทิศเหนือปุ๊บ ม้ากลับเบี่ยงเบนแทนที่จะไปรอบพระนครกลับบ่ายหน้าไปทางด้านทิศเหนือซึ่งเป็นที่ตั้งของพระราชอุทยาน พอม้าเคลื่อนตัวไปเท่านั้นบรรดาอำมาตย์ทั้งหลายก็ให้คนตั้งกองทัพขึ้นมา โดยให้มีพลรถพลม้า พร้อมทั้งพลที่เตรียมกำลังด้านของเครื่องดนตรีประดับตกแต่งอลังการตามขบวนของม้าบุษยรถตามไปด้วย ม้านี้ก็เคลื่อนขบวนเข้าไปสู่พระราชอุทยาน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็วิ่งยอๆเข้าไป จนถึงแผ่นหินใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางพระราชอุทยานนั้น พอไปถึงเสร็จเรียบร้อยม้าทั้งหมดเลยที่เป็นขบวนรถที่เตรียมมาไม่ใช่เขาเตรียมมาไม่ได้แค่ตัวเดียวนะก็ต้องแบบลากรถคันใหญ่ก็ต้องใช้ม้าหลายตัวม้าทั้งหมดหยุดเหมือนเป็นเสียงเดียวกันเหมือนประชุมตกลงกันเรียบร้อยว่าต้องมาหยุดเนี่ย ที่ณ ปลายเท้าของนันทกุมาร ก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปไหนต่อไม่เคลื่อนที่ไปไหนราชบุรุษทั้งหลายมาเห็นม้าหยุดอยู่ก็พยายามจะดันม้าม้าก็ไม่ขยับไม่เคลื่อนไปไหนก็รู้ว่าท่าทางเนี่ยม้าเนี่ยคงประสงค์อยากจะให้ชายหนุ่มที่อยู่ที่ก้อนหินเนี่ย ทุกคนไม่เห็นหน้านะว่าหน้าตาเป็นยังไงของคนที่นอนอยู่ตรงนี้ ปรากฏพอรถม้าเข้ามาเท่านั้นนันทกุมารได้ยินเสียงแล้วก็รู้ว่ามีรถม้าวิ่งมาก็ไม่สนใจอะไรก็นอนไปต่อสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนเคลื่อนตัวเข้ามา ก็ไม่สนใจอีก รู้ตัวแล้วแต่ก็ทำเป็นไม่สนใจไม่ตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าปุโรหิตพอมาถึงปุ๊บสังเกตเห็นท่าทาง หนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา หันศีรษะไปก็ทิศอันเป็นมงคลนะแม้มีผ้าคลุมอยู่ปิดหน้าปิดตามองไม่เห็น ก็เลยปรึกษาหารือกันเราไปดูที่เท้าสิเป็นยังไงบ้าง ก็เดินเข้าไปดูที่เท้า เห็นลักษณะชายหนุ่มคนนี้เป็นคนไม่ธรรมดาเป็นคนมีบุญ ไม่ใช่เท้าของกรรมกรแน่นอนเพราะดูแล้วเนี่ย ไม่ได้แตกระแหงไม่ได้อะไรมาแน่นอนแสดงว่าเป็นคนได้รับการบำรุงเลี้ยง น่าจะพอมีวิชาความรู้มีความสามารถมาก มองไปแล้วอย่ากันนั่นเลย ถ้าเราจะส่งเสียงเรียก ทำให้ตกใจตื่นขึ้นมา เมื่อเป็นพระราชา รำลึกถึงความหลังได้อาจจะกริ้วเราเราตายแน่ๆดังนั้นทำยังไงเนาะถึงจะปลุกชายหนุ่มคนนี้ขึ้นมาได้ ไม่มีความโกรธกับเราด้วย ก็เลยสั่งพลสังคีตหรือว่าทีมงานดนตรีที่มาด้วย ให้เล่นดนตรีประโคมดนตรีไป ดนตรีก็ดังบรรเลงเพลงอันไพเราะเพราะพริ้ง นันทกุมารก็ทำเป็นนอนเฉย ทำเป็นไม่สนใจ ดนตรีเล่นจบไปแล้วชายหนุ่มก็ยังไม่ตื่นขึ้นมานะปุโรหิตก็เลยต้องส่งเสียงไป บอกดูก่อนท่านผู้มีบุญ วันนี้เนี่ยพระราชาแห่งนครของเราได้สวรรคตไปได้7 วันแล้ว พวกเราทั้งหลายจึงได้พร้อมใจกันเสี่ยงบุษยรถเพื่อหาผู้ที่จะมาปกครองเมืองนี้ต่อไป รถนี้เนี่ยมาหยุดณแทบเท้าของท่านแล้ว ท่านได้โปรดลุกขึ้นมาสนทนากันเถิด ครั้งแรก นันทกุมารก็ทำเป็นนิ่งๆไม่สนใจอีก ปุโรหิตทักไป3 ครั้ง นันทกุมารก็เลยตอบกลับมาว่าท่านพูดกับเราหรือนะปุโรหิตก็บอกใช่แล้ว ท่านผู้มีบุญท่านนั่นแหละที่เราได้สนทนาด้วย นันทกุมารก็ยังไม่เปิดผ้าออกมานะ กลับถามปุโรหิตต่อไปว่า อ้าวในเมืองของท่านไม่มีพระราชโอรสไม่มี เรียกว่าราชบุตรของพระราชาอยู่หรือ ท่านผู้มีบุญในเมืองนี้พระราชามิได้มีพระราชโอรสเลย เราจึงได้ทำการเสี่ยงรถเนี่ยมาหาท่าน อ้าวถ้าอย่างนั้นพระราชาไม่มีพระราชธิดาหรือ พระราชธิดามีอยู่ อ้าวก็ไม่ตั้งพระราชธิดาให้ปกครองเมืองเล่า เมืองของเรานั้นเนี่ยประชาชนไม่ว่าอำมาตย์ทั้งหลายเนี่ย ไม่นิยมไม่ใคร่ที่จะนำสตรีขึ้นมาปกครองเมืองต้องเป็นบุรุษเท่านั้นนี่เป็นธรรมเนียมของเมืองของเรา พอได้ฟังดังนั้นท่านแน่ใจหรือว่าท่านต้องการให้เราไปปกครองเมืองนี้ ปุโรหิตก็บอกว่าเชิญท่านมาสนทนากันเถิดนะปุโรหิตก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแทนที่จะพูดอะไรต่อไปก็เรียกว่าเชิญมาสนทนาก่อนแม้เล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ใจ นันทกุมารก็ถามต่อไปอีกอ้าวถ้าอย่างนั้น ถ้าเราปกครองเมืองนี้แล้วพระราชธิดาจะทำอย่างไรล่ะ ท่านผู้มีบุญ ท่านมีครอบครัวแล้วหรือยังนี่นะปุโรหิตถามเลย ว่ามีครอบครัวแล้วหรือยังเป็นภาษาเรามีแฟนแล้วหรือยังเนาะยุคนี้เนาะ นันทกุมารบอกเรายังไม่ได้มีครอบครัวเราอยู่กับมารดาแล้วก็ครอบครัวเท่านั้น ปุโรหิตก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเนี่ยถ้าเป็นเช่นนั้นพระราชธิดาก็ยังไม่ได้อภิเษกถ้าเกิดว่าสมควรแล้วไซท่านมีคุณสมบัติเหมาะสมนี่ปุโรหิตใช้คำนี้นะ ถ้าท่านมีคุณสมบัติเหมาะสม แล้วก็เป็นที่ถูกพระทัยแห่งพระราชธิดาก็จะได้อภิเษกท่าน กับพระราชธิดาต่อไป แล้วก็ทำการเขาเรียกว่ามัทุรธาหรือว่าแต่งตั้งท่านเนี่ยขึ้นเป็นพระราชาปกครองเมืองนี้ต่อไป นันทกุมารก็เปิดผ้าออกมา ปุโรหิตพอเห็นลักษณะท่าทางของนันทกุมารเท่านั้นก็รู้สึกใช่เลยเนี่ยถูกใจถูกตาโอ้รูปงามใช้ได้อาถรรพ์ตอบวาจามั่นคงแม้จะอายุ16นะนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่มีกองทัพใหญ่มาล้อมหน้าล้อมหลังกลับไม่มีความหวาดสะดุ้งกลัวแม้แต่น้อย บุคคลนี้นี่มีความองอาจกล้าหาญ น่าจะกระทำสิ่งที่ความเป็นพระราชาไปได้ แม้แต่เราถามคำถามตอบคำถามก็ไม่ผีผาม ไม่ได้บอกโอ้มาเลยพร้อมทันทีไม่ใช่แต่กลับถามเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปก่อนแสดงว่าเป็นผู้ที่รอบคอบอย่างนี้น่าจะปกครองเมืองของเราได้ ว่าแล้วก็เลยเชิญชายหนุ่มเนี่ยกลับเมืองพร้อมด้วยขบวนของบรรดาอมาตย์ราชบริพารที่เป็นกองทัพใหญ่ พอกลับเข้าไปในเมืองปุ๊บข่าวนี้ก็รู้ไปถึงหูของพระราชธิดาก่อนเลยนี่นางก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพระราชธิดาของพระราชาก็ต้องมีเรียกว่าคุณสมบัติของราชินีหรือว่าผู้ที่ปกครองเมืองอยู่ก่อนนะ มาถึงปุ๊บก็ ผ่านประตูมา พระราชธิดาที่อยู่ก็แค่ไปยืนมองเฉยๆนันทกุมารผ่านมา ก็มองไปก็มองเฉยๆถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผ่านเรียกว่า ผู้ที่เป็นพระราชธิดาอย่างเงี้ยโอ้โหผู้สูงศักดิ์ราชตระกูล ก็ต้องมีความสะดุ้งหรือว่ามีความที่ต้องแสดงความเคารพเกิดขึ้นในใจหรือต้องมีความเคารพอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีกิริยาการแสดงออกให้ได้เห็นหรือแสดงความปรารถนาอยากจะครอบครองครอบงำเกิดขึ้นแต่กฎนันทกุมารนั้นไม่มีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเลย นันทกุมารก็เข้าไปในพระราชวังเสร็จเรียบร้อยแล้วอมาตย์ก็ประชุมปรึกษาหารือกันในที่ว่าราชการ แล้วก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะขอโอกาสนี้ ให้ท่านได้มีโอกาสสนทนากับพระราชธิดาก่อนก็แล้วกัน ก็เลยพานันทกุมารเนี่ยเข้าไปเฝ้าพระราชธิดา พระราชธิดาก็เมื่อเห็นนันทกุมารมาก็ทักทายกันตามสมควร แล้วก็ถามว่าท่านเป็นใครชื่อเรียงเสียงไรบ้านอยู่ไหน นันทกุมารก็ตอบไปด้วยเสียงอันห้าวหาญแล้วก็ตอบไปด้วยความเรียกว่า ทรนงองอาจมิได้หวาดหวั่นหวาดกลัวใดๆเลย ถูกใจพระราชธิดา พระราชธิดาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอเชิญท่านพี่เสด็จเข้ามาเถิดนี่กล่าวคำนี้ก็ไปเสร็จเรียบร้อยอำมาตย์ก็ดีใจรู้ข่าวจัดพิธีอภิเษกเลย ในวันที่7นั่นเองก็เลยมีการอภิเษกสมรสของพระราชธิดาและก็นันทกุมารในวันนั้นนั่นเอง ตกเย็นนันทกุมารก็ส่งคนไปแจ้งข่าวกับมารดากับแม่ของตนว่าเนี่ยที่แม่บอกว่ามีแต่ผ้าของพระราชาตอนนี้เราเป็นพระราชาแล้วนะ ได้ผ้าตามที่แม่ว่าอย่างนั้นจริงๆก็ปรากฏพอได้รับการแต่งตั้งเสร็จเรียบร้อยอภิเษกเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมจะตั้งขึ้นเป็นพระราชาก็ต้องมีเครื่องทรงของกษัตริย์ นันทกุมารก็บอกว่าท่านจงไปเอาผ้าที่ดีที่สุดในพระราชวังมาเถิด เราจะสวมชุดนั้น ก็นำผ้าที่ดีมาให้กับนันท กุมารนันทกุมารพอจับผ้าก็บอกผ้ามันยังหยาบอยู่อีกอ่ะไม่ถูกใจอีกอ่ะนี่ผ้าดีที่สุดของเมืองแล้วหรือ ดีที่สุดของเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ อำมาตย์ก็กราบทูลไป ปรากฏพอแต่งตั้งเสร็จเรียบร้อยนันทกุมารตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า เราเองเนี่ยเป็นพระราชา ถ้าเราจะใช้ผ้าที่หยาบเป็นปานนี้เนี่ยหาคู่ควรกับเราไม่ หากบุญใดที่เราได้เคยทำไปก็ขอให้มีผ้าอันเหมาะสมเกิดขึ้นกับเราได้เถิด แล้วก็เทน้ำในตอนที่แต่งตั้งขึ้นเป็นพระราชาลงไปณแผ่นดิน พอเทน้ำเข้าไปเท่านั้นปุ๊บ ต้นกะลาปะพฤกษ์ก็บังเกิดขึ้นแทรกแผ่นดินขึ้นมา ต้นกะลาปะพฤกษ์นี้ก็ประกอบไปด้วยแก้วแหวนเงินทองผ้าอันประณีตเป็นผ้าทิพย์เนี่ยออกมาจากต้นกะลาปะพฤกษ์ในทิศทั้งสี่เลยทีเดียว พระราชานันทกุมารก็ประกาศไปว่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นนันทราชาแล้ว นันทราชาก็ประกาศไปว่าใครที่มีความปรารถนาอยากจะได้สิ่งใด ขอท่านจงมาที่ต้นกะลาปะพฤกษ์เถิดท่านก็จะได้สิ่งนั้นสมดังความตั้งใจที่ท่านปรารถนา ก็เลยเอาสิ่งนี้หล่อเลี้ยงเมืองทั้งเมืองประชาชนก็ดีใจมากโอ้โหพระราชาของเราไม่ธรรมดา เป็นพระราชาวันแรกปุ๊บต้นกะลาปะพฤกษ์บังเกิดขึ้น สมบัติอันเป็นทิพย์บังเกิดขึ้น เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทำมาหากินก็มีกินมีใช้มีรัตนะมีผ้ามีอาหารเกิดขึ้นให้เราได้กินได้ใช้พระราชาเป็นผู้มีบุญจริงๆเลยขอพระองค์ทรงพระเจริญนี่ปรากฏได้ใจ ของชนทั้งเมืองคนทั้งเมืองดีใจ รู้สึกว่าโอ้โหที่อมาตย์ปุโรหิตทั้งหลายได้แต่งตั้ง นันทราชานี้ถูกต้องยิ่งนักก็มีแต่คนสนับสนุนแซ่ซ้องสรรเสริญไปทั่วทั้งพระนคร นันทราชาก็ให้คนไปรับ นะแม่ของตัวเองกลับมาตั้งไว้ที่พระราชมารดาแล้วก็ดูแลตลอดต่อเนื่องมา ทีนี้พอใช้ชีวิตต่อไปด้วยความที่ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องลำบากทุกคนก็ไปขอที่ต้นกัลปพฤกษ์กันหมดการงานทั้งหลายอาชีพทั้งหลายก็หลายๆอย่างก็หายไปแต่ก็มีความสุขจากการที่ไม่ต้องทำมาหากินก็มีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมกันมากขึ้น แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ที่จะคนส่วนใหญ่เมื่อว่างแล้วไม่ต้องทำมาหากิน กลับมุ่งใจไปทางอื่นเสียแล้วไปมุ่งกับความเพลิดเพลินแม้นันทราชาพอได้ผ้าทิพย์มาก็มีความรู้สึกว่าผ้านี้ดีดังนั้นก็หาความสำราญอย่างเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง พระเทวีหรือว่าพระมเหสีซึ่งเป็นพระราชอดีตพระธิดาก็ได้บอกกับนันทราชาว่า เสด็จพี่ การที่เสด็จพี่เนี่ย ได้มีโอกาสมีผ้าอันละเอียดอ่อนเช่นนี้มีสมบัติอันดีเช่นนี้บังเกิดขึ้นได้ก็เพราะบุญเก่าของเสด็จพี่นะเพคะ ถ้าหากว่าเสด็จพี่เนี่ยไม่แสวงหาไม่สั่งสมบุญใหม่แล้วเนี่ยเมื่อบุญหมดไปเสด็จพี่ยังทำอย่างไรล่ะเพคะโอ้โห นันทราชาได้ยินพระมเหสีได้กราบทูลตนเช่นนั้นก็ระลึกได้ว่า เรามัวแต่หลงเพลิดเพลิน มัวแต่มัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียงคอยกินคอยดื่มคอยดูการขับเล่นขับร้องฟ้อนรำอย่างเดียวไม่มีโอกาสได้สั่งสมบุญบังเกิดขึ้นเลยพระเทวีนี้มีคุณต่อเราจริงหนอ น้องหญิงถ้างั้นน้องหญิงเนี่ยจงไปจัดเตรียมข้าวของให้ดีเถิด แล้วเราจะหาเนื้อนาบุญที่ไหนแล้วน้องหญิง เสด็จพี่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวหม่อมฉันจะหาวิธีเองไปคะ ในยุคนั้นในเมืองนี้ก็ไม่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้นไม่มีเนื้อนาบุญไม่มีพระสงฆ์อยู่ในเมืองเลย แล้วจะหาพระจากที่ไหน พระเทวีก็ให้คนจัดแจงเตรียมข้าวของอาหารหวานข้าวเรียบร้อยจัดแต่งสถานที่อย่างดีเสร็จเรียบร้อย ขึ้นไปบนปราสาทชั้นที่7แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ว่า ข้าพเจ้าและพระสวามีปรารถนาจะกระทำบุญใหญ่ให้เกิดขึ้นเป็นบุญติดตัวไปในภพเบื้องหน้า พระอรหันต์ที่มีอยู่ในทิศใด ขอจงได้รับอาราธนา ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับดิฉันและพระสวามีด้วยเถิด ก็ตั้งจิตอธิษฐานในคืนนั้นนั่นเอง ปรากฏว่าที่เงื้อมเขานันทมาศ พระปัจเจกพุทธเจ้าจำนวน500ซึ่งประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ที่เงื้อมเขานี้ ก็รับรู้ด้วยญาณของพระปัจเจกทั้ง500นั่นเองว่าบัดนี้เนี่ย นันทราชาพร้อมกับ พระมเหสีเนี่ยมีความปรารถนาอยากกระทำบุญใหญ่ ได้อาราธนาพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ผ่านทางอากาศ มาถึงเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ปรึกษาหารือวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเดินทางเข้าไปในเมือง พอถึงวันรุ่งขึ้น ก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้า500พระองค์เหาะผ่านมาในอากาศ เข้ามายังพระราชอุทยานเข้ามายังพระราชวัง นันทราชาพอเห็นเช่นนั้นโอ้โหดีใจหนักขึ้นกว่าเดิมโอ้นี่เป็นบุญของเรายิ่งหนอได้ทำบุญกับผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศอันแท้จริง พระเทวีนี้ไม่ธรรมดาสามารถอาราธนานิมนต์ผู้มีศีลมีธรรมผ่านอากาศได้ เห็นไหมนี่สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นนันทราชาก็เลยได้มีโอกาสสั่งสมบุญใหญ่ถวายทานเมื่อทำครั้งแรกเสร็จก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าว่าวันแม้วันอื่นๆขอพระคุณเจ้าได้โปรดมาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่กับผมด้วยเถิดนะก็ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตอบรับโดยดีก็ ให้พรให้ศีลให้พรแก่พระราชาจากนั้นก็ ส่งตัวแทน มาคอยที่จะรับ ภัตตาหารจากนันทกุมารเป็นระยะระยะนันทกุมารก็ปลื้มใจดีใจที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญละจากอัตภาพนั้นไปก็ไปเสวยทิพยสมบัติ ได้มีโอกาสมีทิพยสมบัติมากมายบังเกิดขึ้นมีความสุขบังเกิดขึ้น จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่านี่นะ การที่บุคคลคนธรรมดาสักคนหนึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธา แด่พระภิกษุสงฆ์นะครั้งแรกเลยนันทกุมารตอนสมัยอดีตชาติเป็นชายหนุ่มแม้มีฐานะ พอจะมีกินอยู่บ้างก็ไม่มีความตระหนี่เห็นพระที่กำลังเย็บผ้าอยู่ขาดผ้าก็น้อมนำผ้าไปถวายด้วยบุญนั้นเนี่ยถวายผ้า ชาติต่อมาผ้าธรรมดาใช้ไม่ได้ ต้องมีผ้าดีๆเท่านั้นแม้ผ้าของพระราชาก็ใช้ไม่ได้ก็บุญก็ส่งไปอีก จากการที่มีฐานะดีเกิดในครอบครัวดีได้เป็นพระราชา ได้เป็นพระราชาเสร็จได้มีโอกาสได้ใช้ผ้าทิพย์อาหารอามิทิพย์ก็บังเกิดขึ้นก็ได้ของดีๆอีกแต่ยังไม่ประมาท ได้มีโอกาสพบยอดกัลยาณมิตรคือพระมเหสีที่รักบุญรู้ว่าบุญคืออะไรจึงได้ไปเตือนสติ ให้ไม่ประมาทในการสั่งสมบุญ หลวงพี่เองก็มานึกถึงเนาะพวกเราทุกๆคนณวันนี้หลายคนก็มีข้าวกินมีเสื้อผ้าใช้มีบ้านที่อยู่อาศัยมีหยูกยาเรียกว่าปัจจัยสี่พร้อมบริบูรณ์ ก็เลยคิดว่านี่ละเราพอมีแล้วก็เลยประมาทไม่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญเพิ่ม เนี่ยเราทำมาหากินมาหล่อเลี้ยงแค่ชาตินี้เรารอดตายก็พอดีอยู่แล้วก็คิดแค่นี้ไม่ได้คิดอะไรมาก นี่คือโอกาสดีของเรานะว่าเราไม่ได้ชีวิตมีอยู่แค่ในชาตินี้ชาติเดียวภพชาติเบื้องหน้ายังมีอยู่ นี่คือเป็นความจริงของชีวิตเราไม่ได้ใช้ชีวิตเดียวดังนั้นเราต้องเตรียมเสบียงบุญติดตัวไป ต้องมีเสบียงข้ามภพข้ามชาติอะไรล่ะที่เอาติดตัวไปได้แก้แหวนเงินทองไปไม่ได้บุญเท่านั้นถึงจะสามารถเอาไปได้ นี่หน่วยแลกเปลี่ยนของชีวิตหรือว่าหน่วยแลกเปลี่ยนของการข้ามภพข้ามชาติเนี่ยต้องเตรียมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เหมือนอะไรเหมือนเราเดินทางถ้าไปต่างประเทศก็ต้องแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินของเขาเราถึงจะสามารถใช้ จ่ายไปแลกเปลี่ยนซื้อของจากที่นั้นที่นี่ได้ เหมือนกันเราจะอาศัยสิ่งใดข้ามภพข้ามชาติไปได้ก็ต้องอาศัยบุญเท่านั้น และบุญนี่แหละ ที่รอคอยพวกเราอยู่ นะใครที่รู้สึกว่าผ้ายังไม่ประณีตอยู่มีโอกาสได้ทำบุญถวายผ้าใครรู้สึกอาหารไม่ประณีตก็ลองถวายอาหารใครรู้สึกที่อยู่อาศัยไม่ประณีตก็ลองดูถวายที่อยู่อาศัยสร้างศาลาสร้างสถานที่ต่างๆในพระพุทธศาสนานี่คือโอกาสดีของพวกเรา แม้ในตอนนี้นะ หลวงพี่ก็ขอแจ้งข่าวพวกเราทราบว่าเป็นโอกาสดีที่เรานอกจากจะได้ทำบุญด้วยข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัย เรายังสามารถช่วยกัน แบ่งปันธรรมะให้เกิดขึ้นซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บอกว่า นี่คืออมตะธรรมนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า มากกว่าสิ่งอื่นดังนั้นนะให้พวกเรานึกให้ดีคิดให้ดีว่า อะไรล่ะที่จะช่วยเพิ่มเรา เพิ่มพูนตัวเราเองให้ได้บุญมากขึ้นนี่แหละคือโอกาสนี้เลยโอกาสของการที่พวกเราจะได้เอาธรรมะไปแบ่งปันให้กับทุกคน ให้ข้าวปลาอาหารเนี่ยก็ได้ชื่อว่าให้กำลัง ให้เสื้อผ้าวันนะก็ได้ชื่อว่าให้ผิวพรรณ นะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุหรือว่าให้ดวงตา แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นนะคนให้ที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งให้ทุกอย่าง แต่การให้ที่ดีที่สุดคือการให้ธรรมะชื่อว่าให้อมตะธรรม ดังนั้นนะพวกเราถือโอกาสนี้ มาช่วยกันแบ่งปันอมตะธรรมหรือว่าพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กระจรกระจายไปทั่วโลกโดยการอาศัยสื่อเทคโนโลยีหรือว่าอาศัยโทรศัพท์ของเราอาศัยเรียกว่าแท็บเล็ตของเรา รวมไปถึงคอมพิวเตอร์ที่เรามีนี่แหละ กดเข้าไปเลยเข้าไปใน Zoom แล้วก็แชร์เข้าไปแชร์ Zoom ใครไม่รู้จะเข้ายังไงพิมพ์ยังไงก็เวลาเราเข้าไปเขาเรียกว่า URL หรือว่า address เวลาพิมพ์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตในเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ย เข้า Zoom เข้าไม่ถูกก็พิมพ์ง่ายๆเลย dmc.tv/2564 แล้วก็ enter เข้าไปแค่นี้เองง่ายๆนะมันก็เข้าสู่ระบบ Zoom แล้วก็แบ่งปันธรรมะเนี่ยไปฝากคนอื่นได้เราก็เอาสิ่งนี้แบ่งปันให้เพื่อนของเรารู้จักใครล่ะ รู้จักเพื่อนของเราสมัยเรียนประถมเพื่อนของเราสมัยเรียนมัธยมสมัยเรียนอุดมศึกษาเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกันอยู่ในออฟฟิศเดียวกันตอนนี้มาไม่ได้เจอกันในออฟฟิศ ที่เป็นเพื่อนเก่าที่เป็นเพื่อนใหม่ที่คนที่รู้จักกัน อาศัยโอกาสนี้ แบ่งปันธรรมะให้กับทุกคนผ่านระบบซูมได้นะแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดในยุคต่อไประบบซูมศพไม่มีเรียบร้อยก็ไปหาดูธรรมะที่อยู่ใน YouTube บ้างหรือว่านี่อยู่ใน เรียกว่าฐานข้อมูลต่างๆเราแบ่งปันสิ่งเหล่านี้หนึ่งยุคนี้เราไปวัดลำบากเราเดินทางไปไหนลำบากเราอาศัยสื่อที่เรามีหรือว่าของที่เรามีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยอานิสงส์ที่เราทำสิ่งนี้ต่อไปเราก็จะได้มียอดกัลยาณมิตรที่คอยดูแลคอยห่วงใยเราเรามีเพื่อนฝูงบริวารก็คอยส่งเสริมสนับสนุนให้เราไม่ต้องลำบาก สิ่งนี้สำคัญนะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ไม่พลัดไปในอบาย ไม่ต้องลำบากมีแต่คนคอยมาเตือนเรามีแต่คนคอยมาบอกเราแล้วก็อย่าลืมทุกครั้งที่เราสั่งสมบุญหาบุญได้ใช้บุญเป็นอย่าลืมอธิษฐานจิตให้ตัวเราให้ดีด้วย เพราะว่าการอธิษฐานนั้นเป็นบารมีอย่างหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงทำเราแค่ดำเนินรอยตามพระองค์ เราก็อาศัยสิ่งนี้อธิษฐานให้ดีเลยประกอบเหตุแล้วก็อธิษฐานจิตเราก็จะได้อยู่ในร่องรอยของพระพุทธศาสนาได้เจอสิ่งที่ดีอธิษฐานให้เป็นบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติเกิดมาได้มียอดกัลยาณมิตรตัวเราเองเตือนตัวเราเองได้ให้เราได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรแบ่งปันสิ่งดีกับทุกๆคน โอกาสนี้หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาแล้วก็ก่อนที่เราจะแบ่งปันธรรมะให้คนอื่นเรามาเพิ่มพูนธรรมะให้ตัวเราเองโดยการประพฤติปฏิบัติธรรมพร้อมๆกันก่อนนะจากนี้ไปเดี๋ยวเรามาหยุดใจนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันนะ